โอกาสทอง ลูกรัก คนบางคนมีอำนาจวาสนา มีบารมีสูง มีโอกาสไปนั่งอยู่ในสถานะที่สูง พอที่จะทำอะไรให้เป็นประโยชน์ เป็นความเจริญของบ้านเมืองและสังคมได้มาก แต่ก็มิได้ทำ ทำให้เสียโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดาย ทั้งนี้เพราะเขาคงไม่ได้คิดถึงข้อนี้ คิดแต่เพียงว่าตำแหน่งหน้าที่ที่ตนได้รับนั้นเป็นเกียรติยศชื่อเสียงแก่ตัว และเป็นทางได้มาซึ่งลาภผลส่วนตัว จึงมุ่งแต่จะรักษาเกียรติรักษาประโยชน์ไว้เท่านั้น แท้จริงนั้นหากเขาใช้โอกาสทองในขณะนั้น สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ให้บ้านเมืองไว้เป็นอนุสรณ์ชีวิตสักอย่างหนึ่ง นั่นแหละคือเกียรติยศและประโยชน์ส่วนตัวของเขาตลอดกาล แม้ออกจากตำแหน่งนั้นไปแล้ว คนเขาก็ยังกล่าวขานถึงด้วยความยกย่อง สำหรับตัวลูกเอง ถ้ามีโอกาสอยู่ในฐานะบารมีสูงอย่างนั้นบ้าง ก็อย่าลืม อย่าเผลอ ใช้โอกาสทองนั้นสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นอนุสรณ์ชีวิตไว้บ้าง เพื่อเป็นผลงานที่จะกล่าวถึงได้ด้วยความภาคภูมิใจ คิดไว้เสมอ ตั้งใจทำให้ได้ ไม่อย่างนั้นฐานะตำแหน่งนั้นจะทำให้ลูกเสียโอกาสทอง และอาจทำให้เสียคนโดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้